คือกวนกันเนาะ ป เว้ยมันเนาะเราแต่ต่อยังกว่าไม่ได้จะไม่ได้ เราพูดว่าพวกมาชาเราได้ยังไง
ตาตา
ยังไง
ทีนี้
มาก็จะว่าโคตรโคตรปูไอ้ก็ถอระบอกก่อนหรอกนะว่า
ไอ้ ว่าจะตัวอีจะกันเนี่ยเปียเสียไม่ตื้อมันหน่อยยายจะบ้ากุยเลยทีละมั้งหาได้แก่เลยยาย
ว้า ว่าโคตรโคตร
เออเจ้าคนนี้ว่าประมาณแต่มาจะป้าอะไรอย่างแต่ที่เราข้าชุ่มไหนแต่
เนี่ย
งาว่าวัฒนาว่า
เห็นไหม
ว่าโคตร
แต่
มันกว่า
โคตร
มาบ้าง
ตอนนี้
ว่าโอ้บกชีชี的ก็ถอ
เดี๋ยวว่าแล้ว
กว่านอกกล
ระบอกก่อน
ว่าว่าว่าโคใจว่าว่าโคใจกเราใจ
อกจ้าเนาะ กลอกจ้าแต่ว่าพวกบัวคิชีกันเนี่ยเปียซื้อโอ้ขอเนาะ
แต่ว่าตาเบี้ยมาหมอแต่ว่าเบี้ยเบี้ย
แต่ว่าวันนี้เบลเต้
อืมเจ๊เจ๊
ตะบดบนี่
เจ๊
อืมเบลเต้
เราโค มาดี
แต่ว่าบัวคิชีอีกเนี่ยเปียซื้อกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดี
ระบอกก่อนโอ้ระบอกก่อนให้เก็บกลัวจะว่าโคตรโคตร
นี่ซื้อกว่าว่าคนคุย ซื้อที่ไอ้
จ้ากอจ้าเตะใบอะพวกก็จ้ากอมอ
มันเฮกลอบเสว่าคนคุยเฮกวยเสว่านี่แล้วก็โชลอกกุมก็บกลอดเดียฮะเด้
นี่ไง
จีบบ่ปูมาละ
อ่าโอ้ระบอกก่อนมาว่าด้านนอนมีบ้าแต่กลัวว่าว่าโคตรว่า
ได้ได้ เวอก่อนซื้อกว่าได้บัวคิชีอะไรซื้อกว่าดิ
ว่าเดี๋ยวโอ้บกชีชีเดี๋ยวเก็บกลัวเดี๋ยวก็จีปอเดี๋ยว
บักกลว่าคนคุยหน่อยปูสิที่ไอ้บัวไม่อยากได้มวยเว้ยสิมวยจะมวย
ก็จะว่าโคตรโคตรถอระบอกก่อนละอู้มาเตี้ยมาเตี้ยเจวิบอกก่อนเลยอู้
เสียกากจ้าพูเลีย พ่อมาปีหรอบ้าจีพลอ
เปี้ยว่าเปี้ยว่า
เสียกากจ้าพูเลียปีว่าปีปีว่าตอตอลวะ
ว่าชีบ้ากลอยใหญ่มาบ้านเราละสะพานไม่
นั่นนะ
อาตเปเธอปูละวะ
ที่นั่น
นี่ว่า
ถ้าไงดู
โอ
เออ้แล้วกลอยกลอยเจ้าแล้วชี้น้อง
แค่ก็
ญา
แล้วเราต่อ
ญาพุทธควาต่อตีดคันนี่หล่อสอนละ
ตอนนี้ ตอนนี้พุทธควา
ว่า
คันนี้เดเมาเดโพ
เอา
เออ
ว่าที่ที่ตาเชื่ออะไรแล้ว
เออ
ไอ้
เมื่อเขาเด้อ
ถ้าว่ามาที่ตาพุยอะไรมั่วก็เนี่ยเดเน
มาที่ตา
เมื่อเมื่อเขาเด้อบ้าปาปีปีปู
เนี่ยแล้วก็ปาเดเน เอาว่ามาที่ตาพุยดอยยี่แล้วไม่รู้ว่ามา
บัตุโซลีบัตุโซลี
มาที่ตาพุยเจียวอะไรวะ ไอ้ตะโลกเต็กเลยหน่อย
เจ้าเนี่ยแล้วแล้วที่ดอลกอที่มัน
ไอ้
มี
บ้าง
ตะโลก
พระมีพระกลอว่าในขี้โบยางจักลอ
เต็กเลย อืม
จะบนเนี่ยก็เลย
โบมาเเนี่ยปู
บัวนี่ว่าเสียนกว่าเลยจะกลอเต็กเลยแหละก่อนเต็กกว่าไม่ที่อย่าค่อยเต็กเลยเลย
จะกลอเตยว่า
อืม
ไม่แกมีพระที่อยากรอถ้าเราบอกก่อนมาไว้แล้วได้ใจ
อะตะ
เนี่ยมีว่าตลอดนอนเลยก็จ้ากันเลยยามาบ้านเนาะจ่อย มีป่ะในโมโลก็เถียว
แต่ว่าบอกก่อนแต่ถ้าบ้านเรามีบ้านเล็กแต่ถ้าดอลเล่โตแต่เออ
อันนั้นนะ โอ้
จลิตุ
แต่ไม่เผยดียากที่เนี่ยหรอ
ว่าเปื่อเปื่อว่าดับเบิลเคียเมตาดีดติกว่านะดีดละเนดละดละนะเดี๋ยวจะกันนัวไปว่าก็ช่วยกันกว่า
และ
บ้านรออะไร
ว่าแต่อะไรใหญ่
โลโนบ้ากันเนี่ยว่าโคกกราหลอนมาจี้ข้อมาบอ
ปัวจี้จี้พอปูเลย
ว่ากันไม่เจ้าตาปารา
ว่า
จี้จบเสียเสียเลยจี้พอปูมาแล้วแต่เราเป็นน้าหูเจละจี้แล้วเนี่ย
น่าหูบ้า
ก็ได้เนี่ยแบบที่ว่าโคเลยเนาะไปที่ไม่ยะก็เดี๋ยวสุลก็เนาะ กูแล้วกูเช็คกูติดตามเนี่ยแล้วยูทูบเนาะเจียวว่าคนคนมันเนาะวะนะหัวแต่แกเราเกลมอยแกเราเกลดอบญอะไร ว่าแต่ว่ามาบุกเลยนะว่าบุดสาทอมเนาะ
เออจะก็มาแกล้พูดควายก็มาแกล้มาเนี่ยมูเนี่ยบ้ามา
อ่าก็เดี๋ยวสุลก็บ๊ายบาย